สวัสดีทุกคนครับ ขออนุญาตมาพบปะกับ เพื่อน หรือว่าพี่น้องทุกคน แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้บรรยากาศสบายๆ เรามานั่งคุยกันในเวลาช่วงประมาณสักสองทุ่ม ของวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นการคุยในครั้ง แรกๆนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็มีการพูดคุยไปในหลายมิติ ในหลายช่วงโอกาส แต่สำหรับวันนี้อยากจะมาพูดคุยในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับทุกคน เพราะว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้ไปเจอน้องๆ แม้แต่นักศึกษาก็ดี หรือว่าน้องๆที่ทำงานก็ดี หลายคนก็จะมีคำถามคำถามหนึ่งที่นั่งพูดคุยกันในวงสนทนา นั่นก็คือ เราทำอะไรแล้วเนี่ยทำอย่างไรจึงจะให้เกิดความสำเร็จ จริงๆนี่เป็นโจทย์ยากนะครับ เพราะว่าความสำเร็จนี่มันคือเป้าหมายหรือปลายทางของการทำงาน ซึ่งหลายคนก็แน่นอนแหละฮะ มุ่งหวังอยากจะได้ความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่แนวทางของความสำเร็จนี่สิครับ มันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าหลายครั้งบทพิสูจน์ของเรา เราพยายามทำในหลายแนวทางแล้ว แต่ว่าความสำเร็จก็ยังไม่เกิดขึ้น ถ้าจะพูดในเชิงของวิชาการเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะเห็นภาพก็คือว่า ความสำเร็จของเรา เราจะมุ่งไปที่ ผลที่ได้นะครับ ผลของหลายคนที่อยากได้อาจจะแตกต่างกัน หลายคนบอกว่าความสำเร็จของตัวเองก็คือการที่ได้เงินหรือว่าสิ่งตอบแทนกลับมาเยอะๆ บางคนบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นความสำเร็จของตัวเองก็คือการที่ทำให้คนอื่นมีความสุข หรือว่าทำให้ส่วนรวมได้ประโยชน์ อันนี้แล้วแต่มุมมอง แต่ว่าเพื่อฉายภาพให้เห็นในเบื้องต้นว่า เราจะทำสิ่งใดให้สำเร็จนั้น เราต้องมามอง เขาเรียกว่าให้เห็นภาพรวมก่อน ถ้าเราไม่มีภาพรวมเราเห็นภาพไม่ชัด เราจะทำอะไรเราก็เขาเรียกว่าเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรหรือว่า เดินทางในที่มืดโดยที่ไม่มีแสงส่องสว่าง เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะฉายภาพสั้นๆเล็กๆให้ทุกคนเห็น ให้ทุกคนมองภาพนะครับ เรา มองว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกก็คือเราต้องไปดูว่า สิ่งที่เราจะเอาเข้ามาเป็นองค์ประกอบในการทำงานของเรา หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องไปทำเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมจะพูดเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆว่าคือตัว I I หรือ input input คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการที่จะเอาเข้าไปใน การทำในสิ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จ อย่างเช่นว่าเราอยากจะ ทำงานสักชิ้นหนึ่งให้สำเร็จ เราก็ต้องไปหาสิ่งที่เป็นองค์ประกอบ หรือว่าวัตถุดิบ หรือสิ่งที่จะต้องเอามาประกอบแล้วทำให้เกิด เป้าหมายที่เราต้องการ ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเราทำครัวเราทำกับข้าว เป้าหมายของเราคือเราอยากได้กับข้าวอร่อย เพื่อให้ทุกคนได้ทาน เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยง่ายๆก็คือ I หรือ Input Input ก็คือวัตถุดิบหรือว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมเพื่อที่จะ เข้าไปในกระบวนการเพื่อให้เกิดอาหารที่ท้ายที่สุดแล้วต้องเป็นอาหารที่อร่อย เราก็เลยเรียกว่า I หรือ Input หรือวัตถุดิบ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกถ้าจะให้สำเร็จหรือว่าให้อร่อยเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ มีความอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้วหรือว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีอยู่แล้วเข้ามาเพื่อมาปรุงวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเข้าสู่กระบวนการในการที่เขาเรียกว่าการปรุง การทำเริ่มตั้งแต่การเอาผักไปล้างการซอยผัก การหั่นผักนะครับการปรุงต่างๆอันนี้ก็คือขบวนการหรือขั้นตอน ถ้าเราจะมองภาพรวมให้ง่ายก็คือขั้นตอนของ P P หรือว่า process process หรือขบวนการหรือว่าขั้นตอนการทำงาน เห็นไหมฮะพอพูดถึงสองอย่างนี้เริ่มเห็นภาพชัดๆแล้ววันนี้ผมจะพูดให้ฟังสั้นๆเพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าการทำงานของเราเพื่อให้ประสบความสำเร็จนั้นมีแค่สามตัว สามตัวแค่นั้นเองนะฮะ ตอนนี้เราพูดมาถึงตัวที่สองก็คือตัว P เมื่อกี้ตัว I ตัวที่สองเนี่ยกระบวนการหรือว่า process ต่างๆหรือว่าขั้นตอนต่างๆเราก็ต้องมีขั้นตอนที่ถูกต้อง อย่างเช่นว่าเราได้ผักมาแล้วเราได้เนื้อมาแล้วถ้าจะทำให้อร่อยเราต้องเอาเนื้อไปลวกก่อนไหมผักต้องใส่หลังจากที่เราน้ำเดือดแล้วผักจึงจะมีความสดอยู่อันนี้คือเขาเรียกว่าขั้นตอนหรือว่าลำดับการทำงาน ที่เราเรียกรวมๆว่าเป็น process เพราะฉะนั้นพอเราทำ process ตามกระบวนการที่ถูกต้องแล้วเราตั้งใจทำแล้ว เราก็จะได้ผลลัพธ์คือตัว O หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า output output นี่คือตัวสำคัญนะครับเพราะว่า output จะเป็นตัวบอกว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นพอเราได้ output ก็คือได้กับข้าวมา เป็น output แต่ output ก็ไม่ใช่คำตอบท้ายสุดหรือว่าคำตอบที่ดีสุดเพราะอะไรรู้ไหมฮะเรายังไม่ทราบเลยว่าเราได้กับข้าวมาตั้งบนโต๊ะแล้วเนี่ย กับข้าวของเรามันจะอร่อยจริงไหม เราต้องชิม เราต้องทดลองในการกิน เพราะฉะนั้นพอเราชิมแล้ว เรา ลองเทสดูแล้วถ้าออกมาอร่อยนั่นหมายความว่าเราจะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า outcome หรือว่าประสิทธิภาพของตัวที่เรา สร้างมา นั่นคือความสำเร็จสูงสุดความสำเร็จสูงสุดของเราก็คือตัว outcome ก็คือ เป้าหมายหรือว่าจุดมุ่งหมายที่เราต้องการก็คือในการทำกับข้าวเราต้องการอยากได้อาหารอร่อยเพื่อให้ถูกใจทุกคนพอนึกภาพออกใช่ไหมครับการทำงานของเราอันนี้คือเรายกตัวอย่างแค่การทำอาหารในครัว เพราะฉะนั้นในงานใหญ่กว่านั้นหรือที่งานมากกว่านั้นเราก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าเราจะใช้ขั้นตอนยังไงในการทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ ผมจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สามขั้นตอนหลักๆหรือว่าสามสิ่งที่เป็นภาพรวมของเราที่เราจะต้องไปจัดการ แล้วก็ใส่ใจในสิ่งเหล่านี้ก็คือหนึ่ง I ก็คือ input input คือสิ่งที่ต้องนำเข้ามาในกระบวนการที่จะต้องมาทำ สอง process ก็คือขั้นตอนหรือวิธีการต่างๆแนวคิดต่างๆที่จะนำมาปรับปรุงพัฒนาในการที่จะทำอาหารชิ้นนี้ให้อร่อย สาม O ก็คือ output ก็คือผลผลิตที่เราได้นั่นเอง ผลผลิตที่เราได้นั้น คือความสำเร็จแล้ว แต่นอกเหนือจากความสำเร็จนั้น ผลผลิตที่ได้ต้องใช้ได้จริง ต้องกินอร่อย ต้องเกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพตัวนี้หรือว่าความอร่อยเหล่านี้เราเรียกว่า outcome นะครับจำง่ายๆสามตัวแล้วก็บวกอีกหนึ่งก็คือ outcome นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือในเชิงของวิชาการที่จะถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารให้กับน้องๆได้ฟัง ทีนี้หลักหลายคนก็คือสงสัยว่าแล้วทำอย่างไรล่ะ ในการทำงานต่างๆของเราเนี่ยเพื่อให้มันมีความกระจ่างในใจของเราเกิดขึ้นว่า ทำแล้วหลายคนทำมาหลายอย่างไม่ประสบความสำเร็จ หลายคนทำแล้วเกือบประสบความสำเร็จแล้วไป ท้อแท้ยกเลิกมันก็จะล้มเหลว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ ตั้งใจ อยากให้ทำในการประสบความสำเร็จก็คืออย่าไปละทิ้ง อย่าไปทิ้งกลางคัน เพราะในสิ่งที่เราทำมาถ้าเกิดมันไม่สำเร็จหรือว่าเราทำแล้วมันไม่ ถูกต้อง นั่นหมายความว่ามันจะเป็นครูให้เรา ทำให้เรารู้ว่าแนวทางที่เราทำมาแล้วนั้นเราจะไม่กลับไปทำอีกแล้วเราจะทำในแนวทางใหม่ทำให้การเดินทางของเรานั้นใกล้กับความสำเร็จมากขึ้น มีอีกสี่ข้อที่อยากจะฝากแล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านก็คือ สิ่งที่จะช่วย ให้เกิดความสำเร็จในชีวิต ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเลือกอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเริ่มต้นจากการทำด้วยใจรักหรือเราหรือเราต้องชอบสิ่งนั้นเราต้องมีความปรารถนาที่อยากทำสิ่งนั้นพูดง่ายๆว่าต้องมีใจรักกับสิ่งที่ทำก่อน อันนี้คือเบื้องต้นในการที่อยากจะทำให้สำเร็จลำดับที่สองคือเมื่อเรารักเราชอบแล้วเราต้องขยันหมั่นเพียรเราต้องฝึกฝนเราต้องตั้งใจทำอย่างหนักแน่น ทำอย่างสม่ำเสมอกับสิ่งที่เรารักนั้น เราต้องมีความขยันหมั่นเพียร ทำทุกวัน อย่าผลัดวันประกันพรุ่งว่าเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำมะรืนนี้นั่นคือหนทางของความไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าเราได้สิ่งที่รักแล้วเราขอให้ตั้งใจแล้วก็ทำด้วยความมุ่งมั่น ลำดับที่สาม ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในสิ่งที่เราทำนี้เราต้องตั้งใจแล้วก็มีใจจดจ่อกับสิ่งที่ทำ ศึกษาหาความรู้เพื่อเอามา เสริมสร้างในสิ่งที่เราทำคือเอาใจใส่นั่นเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำเราต้องเอาใจใส่หรือจดจ่อหลายคนสงสัยว่าแล้วผมจะต้องจดจ่อขนาดไหนจึงจะต้องสำเร็จอยากจะยกตัวอย่างภาพภาพหนึ่งให้ เห็นนะครับเคยเห็นคนทหารไปกู้ระเบิดไหมครับหน่วยกู้ระเบิดคนที่กู้ระเบิดเนี่ยใจที่เขาจดจ่อกับการกู้ระเบิด นั่นคือ การเอาใจจดจ่อ ถ้าเราทำธุรกิจเราทำงานแล้วเราสามารถเอาใจจดจ่อได้ เหมือนกับคนที่กำลัง ตั้งใจที่จะ กู้ระเบิดนั้นนั่นคือการเอาใจใส่หรือใจจดจ่อที่แท้จริงเพราะอะไรทราบไหมครับคนกู้ระเบิดเนี่ยถ้าเขาตัดผิดแม้แต่เส้นเดียวนั่นหมายถึงว่าชีวิต ถ้าเราเอาใจใส่หรือจดจ่อแล้วเอาความตั้งใจได้ถึงขนาดนั้นแน่นอนครับความสำเร็จจะเกิดขึ้น ลำดับที่สี่ที่อยากจะพูดถึงก็คือ เมื่อเราทำด้วยใจรักแล้วเราขยันหมั่นเพียรแล้ว เราใจใส่เอาใจจดจ่อกับสิ่งที่ทำแล้ว พอเราทำไปแล้วอยากจะให้พิจารณาว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันดีกว่าเดิมไหมไม่ใช่ว่าทำแล้วยังเหมือนเดิมหรือว่าไม่เกิดการพัฒนาเลย แล้วไปดูซิว่าสิ่งที่ทำนี้ ทำแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเองไหมเกิดประโยชน์กับคนอื่นไหม หรือว่าทำแล้วไปเป็นความเดือดร้อนของผู้อื่นนั่นก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำแล้วขอพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับผู้อื่นหรือไม่อันนี้ก็จะเป็นหนทางแห่งความสำเร็จ หลายคนมองความสำเร็จในรูปของปริมาณในเชิงปริมาณ หลายคนมองความสำเร็จในเชิงคุณภาพหลายคนมองความสำเร็จ ในคุณค่าทางจิตใจ นี่คือความสำเร็จของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปตั้งเป้าความสำเร็จให้เหมือนคนอื่น ขอให้เราตั้งเป้าความสำเร็จของเราไว้เมื่อไหร่เราทำได้แม้แต่สิ่งเล็กน้อยถ้าเราสำเร็จเราจะเป็นกำลังใจให้เรา หลายคนไปตั้งเป้าความสำเร็จไว้ที่ความยิ่งใหญ่ที่สูงสุดแล้วใหญ่มากๆพอทำไม่สำเร็จเกิดการท้อเพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มต้นการสร้างความสำเร็จจากสิ่งเล็กๆฮะจากสิ่งน้อยๆ จากสิ่งที่เล็กๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่เราจะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นก่อน เพราะว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำให้เกิดความสำเร็จนี้จะเป็นตัวต่อให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับหลายคนก็จะตั้งเป้าที่แตกต่างกัน สำหรับตัวผมเอง อยากจะบอกน้องๆที่ฟังอยู่ ว่า ความสำเร็จของเราเนี่ยเมื่อเราทำความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ถ้าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้เฉพาะแค่ตัวเราเอง ถือว่าความสำเร็จนั้นอาจจะยังไม่สำเร็จสูงสุดนะครับความสำเร็จสูงสุดของชีวิตของเราในความคิดส่วนตัวคิดว่าสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้วต้องเป็นประโยชน์กับบุคคลส่วนใหญ่หรือว่าบุคคลส่วนรวม นี่จึงจะถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะฝากข้อคิดและก็ความรู้ทางวิชาการบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับที่จะถ่ายทอดไปกับผู้ที่รับฟังอยู่และก็น้องๆเยาวชนทุกคนครับ สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นการพูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในวันแรกนะครับหลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีเรื่องราวต่างๆดีๆเหมือนที่คุยวันนี้ให้กับน้องๆทุกคนให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ฟังอยู่จะได้เอาไปใช้ในการปรับปรุงในการดำเนินชีวิตหรือว่าเป็นกำลังใจ อย่างน้อยเราจะได้มีแนวทางนะครับ แล้วทุกคนนะครับอยากจะบอกว่าไม่มีใครที่สำเร็จตั้งแต่ตอนต้นที่ทำครั้งแรกผมเองผมทำงานอะไรก็แล้วแต่ มีความล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีความสำเร็จอยู่บางอย่างแล้วเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการชนะหรือว่าได้ผลประโยชน์สูงสุดความสำเร็จขึ้นอยู่กับความพอใจของเราและก็ความพอใจของบุคคลทั่วไปเพราะฉะนั้นวันนี้ ฝากข้อคิดไว้อยากสำเร็จอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วความสำเร็จนั้นจะสวยงามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทีมงานด้วยนะฮะวันนี้เรามากับทีมงานหลายคน อย่าลืมนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย